หนูจะไปไหนกันคะ
ก็
ไปไหนกันคะลูก
นี่จีมือตรงนี้
ค่ะ แล้วหนูจะไปไหนกันคะเนี่ย
อากกว้างๆลูก
ไปยนเรียนด้วยกัน
ไปโรงเรียนด้วยกัน ไปเรียนกับคุณครูอะไรคะ
คุณกูจี
คุณครูติ๋งแล้วหนูจะไปไหนไม่ขึ้นรถเหรอคะ
คือ
จะเดินไปเหรอคะ <laughs>
บาโลมา
เป่าหนูมาหันหน้ามาหน่อยค่ะ บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายน้ำดิ้งบ๊ายบาย
คุณครูสอนร้องเพลงอะไรคะ
โอ้ย
คุณครูสอนร้องเพลงอะไรคะวันนี้ เมื่อวานคุณครูสอนอะไรคะ
กอไก่กันก
กอูไก่แล้วร้องเพลงอะไรคะ
เพื่อนที่มันลุกมันเพื่อนแล้วมัน
คุณครูสอนร้องเพลงอะไรคะลูก ฮะ คุณครูสอนร้องเพลงอะไรคะ
เบีย
เฟีย
เบีย
เฟียล่า <laughs> คุณครูสอนร้องเพลงอะไรคะลูก
อะ
<laughs> คุณครูสอนร้องเพลงอะไรคะ
ต้นเพลงกอไก่
ร้องเพลงอะไรคะกา
กอไก่
กาไก่กาไก่
ติ๊กแย่บายบาย
บ๊ายบาย
ของโซเฟียมันหลุดว่ามันหลุดว่าลากมานี่มันลากโอ้ยแล้วก็